อาตมาบอกเลยว่าถ้าอาจารย์เบียร์จะเดินในธรรมยิ่งขึ้นไปกว่านี้ อาจารย์เบียร์จะรู้ว่าโอ้ไม่ได้จำเป็นเลยที่จะต้องบวช ยิ่งถ้าบวชแล้วถูกปิดปาก เพราะเหตุว่าถ้าพูดมาก เดี๋ยวจะทำให้วงการสงฆ์ที่เลอะเทอะเละเทะสั่นคลอน ถ้าไปบวชแล้วถูกปิดปากอย่างนี้ก็ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ แล้วถ้าเป็นคนปากสว่างอย่างเงี้ย ถามว่าเขาจะปิดปากไหม ถ้าเป็นคนปากสว่างอย่างนี้เขาปิดปากแน่นอน ถ้าใครศึกษาเรื่องราวในสังคมศาสนามาก็ต้องรู้ อโศกเป็นตัวอย่างหนึ่ง ท่านสมณโพธิรักษ์ เทศ เรียกว่าซัดความงมงายหลายประการตั้งแต่สมัยหนุ่มๆสุดท้ายข้อหาก็มามากมายหลายข้อสุดท้ายก็ต้องลาออกจากเถรสมาคม อาตมาก็เป็นผู้หนึ่งที่ลาออกจากเถรสมาคมคือไม่เอาด้วย เพราะเรารู้แล้ว นั่นไม่ใช่ทางไปสู่ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มาเป็นพระ แต่ พูดกันโดยตรงหาความประเสริฐในฐานะนั้นยากมาก เพราะพระเนี่ยแท้แล้วคือผู้ที่ปราศจากความเสพติดชีวิตสงบเย็นชีวิตเป็นประโยชน์ แต่พระณปัจจุบันวันนี้เป็น อาชีพอาชีพหนึ่ง บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ มีคนเคารพกราบไหว้ มีเงินได้ เอาพูดกันง่ายๆว่าแค่บิณฑบาตแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยก็มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำละ จะกล่าวไปถึงมีความรู้เทศได้บ้าง หรือมีความรู้พอที่จะเขียนยันได้บ้าง หรือมีความรู้ ในการ ดูฤกษ์ นะหรือว่าในการบรรยายอะไรพวกนี้ รายได้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย แต่นั่นไม่ใช่หนทางที่พระพุทธเจ้าพาเป็นพาไปเลย พระพุทธเจ้าพาภิกษุมา เป็นแบบอย่าง ที่ดี ในเรื่องความมักน้อยสันโดษในเรื่องความมั่นคงในศีลในเรื่องการมีสติมีสมาธิ แล้วก็พาสาวกเนี่ยมาทำงานฟรี ในสงฆ์กระแสหลักเนี่ยอาตมาก็ไม่เอาด้วยเพราะเหตุว่าเราเห็นแล้ว ที่ดียังมีอยู่นะแต่ส่วนน้อย แต่ที่เลอะเทอะเละเทะเนี่ยมีมากกว่า ฉะนั้นกรณีอาจารย์เบียร์เนี่ยถ้าไปบวช แล้วถูกปิดปากสู้ไม่บวชยังจะดีสักกว่า และถ้าเขาจะเดินในธรรมมากขึ้นเห็นกรณีตัวอย่างในสังคมศาสนามามากพอ อาตมาเชื่อเลยว่าเขาจะ ไม่ติดยึดกับฐานะ เพราะฐานะไม่ได้สำคัญเท่าสาระ เนี่ยพูดแล้วก็เล่าแถมอีกนิดหนึ่ง เมื่อหลายปีก่อนก็มีฆราวาสท่านหนึ่งเป็นอาจารย์บรรยายธรรมะ ชื่อเสถียรโพธินันทะ ไม่ใช่เสถียรโพธิญาณนะ เสถียรโพธิญาณรู้จักไหม โอ้โมทนาแสดงว่าองค์นี้ก็มีชื่ออยู่นิดหน่อย นะมีคนรู้จักอยู่สามสี่คน อาจารย์เสถียรโพธินันทะเนี่ยบรรยายธรรมเก่งมาก แล้วก็แตกฉานทั้งคัมภีร์พุทธเถรวาทคัมภีร์พุทธมหายาน ถูกเชิญไปบรรยายตั้งแต่อายุสิบแปด แล้วก็บรรยายเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมา มีอยู่ช่วงหนึ่งบวช แต่ก็บวชอยู่ในช่วงสั้นๆจากนั้นออกมาแล้วก็มาบวชต่อในฐานะฆราวาสเรียกตัวเองว่าฆราวาสมุนี จากนั้นก็ยังบรรยายธรรม ปรากฏว่าแม้แต่พระก็ยังต้องฟัง อาจารย์เสถียรโพธินันทะ แต่นั่นแหละก็อายุสั้น สามสี่หรือสามห้าก็ไม่รู้ละ ก็กลับสวงสวรรค์ไป ตอนนี้มาแล้วหรือยังก็ไม่รู้นะ
หลังจากนี้ไปอ่ะ หลังจากนี้ไปอ่ะ อาจารย์จะต้องระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นซึ่งดิฉันมั่นใจว่า ในหลายๆครั้งนะคะหรือแทบจะทุกครั้งที่อาจารย์พูดอะไรออกมา มันก็เป็นไปตามอรรถตามธรรมนั่นแหละแล้วมันก็ มันก็เป็นสัจจะมันเป็นความจริง มันเป็นสัจมันเป็นมันเป็นสัจธรรมมันไม่ใช่อสัจธรรม สิ่งที่พูดนะคะมัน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 คล้อยโดยอรรถคล้อยโดยธรรมแต่ว่า ไอ้สิ่งที่ดิฉันเป็นห่วงดิฉันไม่ได้เป็นห่วงสิ่งที่อาจารย์พูด แต่ดิฉันเป็นห่วงคนที่ดิฉันดิฉันไม่อยากใช้คำว่าเสียประโยชน์แต่ดิฉันจะใช้คำว่าคนที่ ไม่ชอบ ไม่ว่าจะไม่ชอบทั้งแนวทางที่อาจารย์เบียร์สอนไม่ชอบทั้งตัวอาจารย์ก็จะแสวงหาช่อง ก็จะแสวงหาช่องในการที่หยิบยก บางบางช่วงบางตอนบางสิ่งที่อาจารย์พูดไปสร้างประเด็นซึ่งตอนนี้เริ่มมีแล้ว หลังจากนี้อาจารย์ต้องระวังเพราะว่ามันเหมือนว่าตอนนี้อาจารย์ขึ้นไปสุดแล้วมันขึ้นไปสู่เพดานสุดแล้วที่คนแบบรู้จักอาจารย์กันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว คนดูเยอะขึ้นคนอะไรเยอะขึ้นมัน step มันติดเพดานแล้วพอมันติดเพดานปุ๊บมันจะมีมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า ไม่รู้สิดิฉันจะเรียกว่าอะไรแต่ว่า พอคนเรามันแบบมันแบบไปถึงจุดจุดหนึ่งที่มันพีคมากๆแล้วอะ มันมันจะตกแล้วนะไอ้ตกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณภาพตกหรือตัวเราทำให้ตัวเราตกแต่มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นกระแสจากสังคมในกระแสของการตีกลับอะมันจะมีกระแสการตีกลับอะไรบางอย่างเพราะว่า เมื่อสิ่งที่เราพูดมันเริ่มเข้าถึงกลุ่มคนที่มันกว้างมากขึ้นเยอะมากขึ้นเริ่มมีกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราหรือจะพูดว่าบางส่วนที่รู้สึกแบบขัดแย้งรู้สึกเสียผลประโยชน์จากสิ่งที่เราพูดก็จะเริ่มรวมตัวกัน แล้วคนพวกนี้ก็จะทำอะไรบางอย่างในการที่จะแบบ ที่จะแบบ ตอบโต้ ตอบโต้เราซึ่งอาจารย์เบียร์โดนแน่ๆค่ะ โดนแน่ๆโดนแน่ๆ โดนแน่ๆซึ่งอาจารย์ต้องต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวัง มันจะมี มันจะมีแต่อะไรก็ปกป้องอาจารย์เบียร์ไม่ได้ อะไรก็ปกป้องอาจารย์เบียร์ไม่ได้นอกจาก ความจริง ถ้าตราบใดอาจารย์เบียร์เอาหลังอิงธรรมะไว้เอาหลังอิงวินัยไว้เอาหลังอิงธรรมเอาหลังอิงวินัยอะไรก็ทำอะไรก็ทำไม่ได้หรอกค่ะ ดิฉันไม่ได้ว่าเข้าข้างอาจารย์เบียร์นะแต่ถ้าตราบใดอาจารย์เบียร์เอาหลังอิงธรรมเอาหลังอิงวินัยไว้อะ ต่อให้ร้อยคำครหานะคะต่อให้ร้อยคำว่าหลายก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะอาจารย์เบียร์มีที่มั่นอันมั่นคง ไม่มีเกาะอะไรเสมอด้วยธรรมไม่มีธรรมะทีปา ธรรมะสรณา ธรรมะทีโปธรรมะสรโนธรรมะทีปาธรรมะสรณา ไม่มีที่พึ่งอื่นที่เสมอด้วยธรรมไม่มี เอาเอาหลังอิงธรรมไว้อะไรจะทำอะไรได้อะ เอาก็หลังอิงธรรมอ่ะมึงจะคัดง้างกับธรรมเหรอ มึงจะมึงจะคัดง้างกับธรรมได้ไงอ่ะ จะคัดง้างกับธรรมได้ไง ถ้าตราบใดสิ่งที่เขาพูดมันเป็นไปโดยธรรมอ่ะ เป็นไปโดยธรรมเป็นไปโดยวินัยอ่ะมึงจะไปคัดง้างกับธรรมได้ไง เออยิ่งคัดง้างมันมึงก็ยิ่งเข้าตัวมึงมันเหมือนมันเหมือนสะท้อนนะมันก็สะท้อนกลับหามึงหมดอ่ะ <laughs> ยิ่งพูดยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าตัวเองอ่ะ ก็ที่เห็นเห็นมาทั้งนั้นเลยอ่ะก็ไปออกรายการอ่ะ โดยไปไปออกรายการไปนั่งถกนั่งเถียงสุดท้ายแล้วก็แบบ มันก็มีแต่ย้อนหากับไอ้อีตัวคนที่ไปคัดง้างอ่ะ เอา คุณจะเอาสิ่งที่ไม่สะอาดมาชำระล้างสิ่งที่สะอาดมันเป็นไปไม่ได้นะคะ คุณจะเอาสิ่งที่เป็นอสัตมามาชำระล้างสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นสัจจะมันไม่ได้หรอกค่ะ จะเอาอธรรมมาชำระล้างธรรมะมันเป็นไปไม่ได้ ยกเว้นว่าอาจารย์เบียร์จะพูดสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมสิ่งที่ไม่ใช่วินัย